ดีค่ะเพื่อนๆ ยายปิ๊กวันนี้จะพามาเก็บบักพริกเด้อพี่น้อง วันนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดดอก แต่ว่าหากมีคลิปเห็ดให้เบิ่งคือเก่าเด้อเพื่อนๆเด้อ วันนี้ยายปิ๊กจะมาเก็บอันบักพริกอันสวนตาลัด สวนยายนวล เพิ่นว่าให้มาเก็บบักพริกไปไว้ถ้ากินว่าซั่น สวนที่พวกยายปิ๊กเคยมาเก็บแหม เพิ่นสิโละถิ่มแล้วพี่น้องละ เบิ่ง อันนั้นยายติ๋ม เพิ่นนั่น เพิ่นดูมาเก็บอยู่นี่ ยายปิ๊กสิเก็บเป็นจังสิไปใส่กระสอบไปตัดเอาอยู่ทางนา เพราะมันฮ้อน <laughs> สิหาเลือกเอาต้นไม้งามๆดอก มันบ่งามบ่เอาเด้อ ทางนี้ <laughs> นี่เป็นบักพริกหน่วยปลายแล้วพี่น้อง เอาไปตากแดด เอาไปตากแดดพี่น้อง เก็บเอาจังสิไปตัดเอาอยู่ เพราะเฮาบ่ได้ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ต้องได้ซื้อยากบักพริกนี่ ดึงเอาจังซี่ก็ได้เด้อล่ะ ตัดมันก็นี่เนาะ ดึงจังซี่ไปเก็บเอา ตัดมันก็ยากพี่น้อง ดึงจังซี่เอา เฮาจะไปเก็บทีหลัง เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สวัสดีทักทายเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปาย บ้านเพื่อนๆเป็นคือกันบ่นี่ นี่ผู้ใดปลูกบักพริกคือกันบ่นี่ล่ะ บักพริกกัน บักพริกหน่วยปลายพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะ บักพริกหน่วยปลายสิเก็บไปตากแดดพี่น้องนี่ นั่นสิ เก็บไปตากแดดไว้กิน ตากแดดแห้งๆ ใส่ขวดโหลไว้บัดพี่น้อง เวลาเฮากิน เวลาเฮาเอามาตำมาหยังมันเขาก็กรอบ ก็คอยใส่ขวดโหลไว้เด้อ กินยาวๆไปเลยจ้ะ บักพริกเพิ่นบ่เอาแล้ว เพิ่นสิเซาปลูกแล้ว ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเพิ่นก็พักเด้อจ้ะ พักดิน ว่าตรงนี้เขาปลูกบ่ได้เด้พี่น้อง แล้วเขาเป็นทางน้ำไหม หน้าฝนนี่เปียกจื้น หึม ปลูกบ่ได้ ปลูกหยังบ่ได้ คือพักดินจ้ะช่วงนี้ พักดินไว้ก่อน เพราะว่าน้ำสิท่วม น้ำมาท่วมทุกปีเด้อจ้ะ แล้วปีนี้บ่รู้ว่าจะมาท่วมฮอดพี้บ่ ว่าทุกปี ตรงนี้บึงเกลือเด้อทุกคน บึงเกลือ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ตำบลบึงเกลือ อยู่ติดกับบึงเกลือเลยจ้ะ ติดกับน้ำบึงเกลือเลยเด้อ นี่แหละ ฝนตก หน้าฝนนี่น้ำท่วมทุกปีจ้ะ ก็เลยปลูกบ่ได้จ้ะช่วง เอาก็เลือกเก็บเอาแต่หน่วยที่ใดหน่วยใดที่เขางามงาม หน่วยบ่งามก็บ่เอาเด้อ เอาก็ไปตากแดดไว้ ถ้ากินยาวๆไปเลย หน่วยใดบ่งามก็บ่เอาพี่น้อง โอ้แบบนี้มันต้องเก็บจังซี่ตัวนี้ถ้าเอาไปเป็นนั่นคือจังยายท้องวานั่นมันก็สิซ่าเนาะพี่น้อง นี่ถ้าเอาไปเป็นงาจังซี่มันก็บ่ได้เท่าใด อันนี้เขาก็เลือกเก็บแต่หน่วยใดที่เป็นตาเอาไหม บ่เป็นตาเขาก็บ่เอา นะ มืออาชีพ <laughs> มืออาชีพติ มือสมัครเล่นได้อจ้ะ เพื่อนๆเจอเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านเพิ่นว่าเด้อพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์เรา เจอคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านใส่ได้ผลอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน ยายปิกจะเก็บอันนี้ต่อก่อน เก็บบักพริกไปตากพี่น้อง ไม่ได้ ตากไว้กินจะได้ไม่ต้องซื้อเขา ครัวยายปิกก็บ่ แม่นครัวใหญ่หรอกจ้ะบ่ได้เอาหลายบ่เอาหลายคือเขาเจ้าดอก เอาแค่นิดหน่อยพอได้มากินต่างมากินข้าวปลานำเพิ่นซื่อดอกจ้ะ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกคน สุขโขสุขีอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อสันวันดี สุขีสุขังตังเต็มเป๋าค่ะทุกคน บรรยากาศ ยายท้องกำลังลงมา <laughs> หาเก็บต้นไม้งามๆนี่นะคะ สวัสดีค่ะ